9
9
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง Basmee Channel อีกเช่นเคยวันนี้นะครับเราก็มาเล่นเกม1 ถึง 100นะครับเริ่มกันเลยนะครับ9
มี
เย้
มะนาว
กลืนกลืนกลืน
หนึ่งมี
เออ 10 บาท
49
แต่ว่าซิกะ
49
กาไม่มี
72
ไม่มี ไม่มี
เจ็ด
เท่าไหร่นะ 2ไม่มี
ที่เท่าไหร่ที่เท่าไหร่
5
ไม่มี
ไม่มี 95
95ไม่มี
เฮ้ย
เกือบแล้วเกือบแล้ว
9 9
นะ
9
ฮะ
9 9เดี๋ยวมีตอบแล้ว9ไม่เป็นไร
มะนาว
อ่ะ
อันใหญ่ด้วย
โชว์ก่อนโชว์ก่อนโชว์ก่อน
มันอันใหญ่ด้วย
โชว์
ใหญ่เลย
ยังไง โชว์โชว์กล้องโชว์กล้อง
เอาเลยกินเลย
บีบให้หมดก่อนบีบให้หมดก่อน
อ่ะ อ่ะปากอ่ะปาก
มาละไม่มีว่าเอา
อ่ะปากอ่ะนิดนึงเอง
เนี่ยนะ
กินไปเลยกินไปเลย
97
ไม่มี ไม่มี
8
ไม่มี
9
9 9 buat depan ni ha. Ladu
เอาเลย เอาเลยโอ้โห
ไอ้เราไอ้สลักเก่งสลักเก่ง
ไม่รู้สึกอะไรเลย
โอ้ย
20ไม่มี
เกือบแล้ว
85
ไม่มี ไม่มี
9
9 9นี่9
อ่ะ โอ้ย
9
บัตรแดง9
อย่าตั้งใจ 99
99มี
โอ้ย
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
20
เอ้ย
87
ไม่มี
98
เชิญแล้ว ช้าเดี๋ยวหมดเวลานะ
อะไรเนี่ยเล
ไม่มี
เลข 1
เลข 1ไปแล้ว
ไปแล้ว ตอนหลังเลย 40 20ไปแล้ว
40 ไม่มี
28 12
2ไม่มี
10
มี
มี
อย่าบอกนะว่าแป้งอะ
อะไรเท่าไหร่
เท่าไหร่
โอ้ ร้อย
ไม่มี
28
ไม่มีคิดก่อนเลยอ่ะคิดกันเลยหรอ
29
ไม่มี
ไป
เกือบแล้วเกือบแล้วดิ้งเกือบแล้ว
28
ไม่มี
30
ไม่มี
เกือบแล้ว
ไม่มี
1,000
ไม่มี
31
ไม่มี
27
ไม่มี มีเลข 9แต่ไม่มี 29มีเลข 9
69
69มี
เฮ้ย
แป้งแป้ง
อะไรนะ
แป้งแป้งแน่นอนอุ้ย
เย้
9
19มี
เย้
50 บาท
กินเลยกินเลยกินเลยกินอ่ะเออดูดด้วยดูดดูดดูด